วิธีอนุบาลลูกตั๊กแตน เอาทรายผสมน้ำใส่ในโอครับ แล้วก็แล้วก็เอาหญ้าเสียบลงไป หญ้าจึงจะบ่แห้งครับหญ้าจะได้ดูดกินน้ำนำทราย ตั๊กแตนก็จะบ่ตกน้ำ เสียบหญ้าเข้าในโอจั่งซี้แล้ว เราก็จะเอาเข้าไปในกรง อนุบาลลูกตั๊กแตนซะก่อนให้มันได้ครบห้ามื้อ จึงจะเอาไปปล่อยกรงใหญ่ครับ พี่น้อง จึงเอามาเลี้ยงกรงใหญ่ต่อไป โอกาสรอดเขาก็จะสูง เริ่มจับคู่เริ่มมีไข่แล้วครับ อีกห้ามื้อก็ออกตลาดได้ ทำเงินต่อไปครับ เป็นอาหารของเอ่อผู้เลี้ยงต่อไป ซ้ำได้เกี่ยวข้าวครับพี่น้อง ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วครับ จะได้ลงมือเกี่ยวข้าวต่อไปนี่พี่น้องเอ้ยเลี้ยงตั๊กแตนไปนำ